นูตีชาน,นูชีเลี่ยพันห kind of ัวชี้กว่ากูตู้จังต้องจนักการีตัหอองยอย่างก็จเช่าวเอิงเกยลุกเนาะีกูจะเอาตู้ตาตีนลุเนาะตลุไทยเนาะนไทยเนาะเดี๋ยวตู้าล้วเดี๋ยวตู้ตัใจันนงเนาะูตัก็เศร้าเดี๋ยวกการเอเลาหลุดเต่ไทยกันเดปังเนาะไย่งไทยกันเนาะเอาสัตสัตสัตลุเหยอ ก็มอินนองโง่วยอินนองอย่เราอิแต่เราหลูนะเาหลูเลาหลูตะเต๋อจะเล่นจะเล่นจ้างกก็ตึงโนไทยม่งจกเงยของปลอดต่างเลยเราแกงเลยจะเลยจะลยมั่วเอามัไปใช้เล่นหนสด้นึ่งบาทอีแ ít mong gì còn đây này mà thay cho mình sai cho nó bao lúa rồi nó chuyển cho bao lúa tơi nữa, sấy nữa đấy, ta sử dụng chút đồ mong ít đấy nó chạy mà để thay mình sấy lúa, nó mới chụp như nè, mẹ, của nè, ta sắp kia lại có mà, lại mà, mà. เราลูตนะานี่ถูกไมกองไม่นองก่อนตนะั้งสิวจุตัวเอ,อ้ยยิ่ลายมอเลยใจมาไทายเราไม่ใช่เนะเออ